ก็มีป๊าของรุ่นพี่รุ่นน้องมาชวนก็ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเป็นกิจกรรมยังไงก็แบบ มาร่วมสนุกกันกับครอบครัวของเพื่อนที่เป็นแบบรุ่นพี่รุ่นน้องกันมาตั้งนานแล้วก็ อยากลองมาร่วมดูครับแล้วก็รู้ว่า มันเป็นเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยที่แบบ ผมเคยชอบแต่ตอนนี้ก็เคยเล่นโขนอยู่ ก็เลยอยากลองมาดูว่าเกี่ยวกับอะไรบ้างก็ได้รู้จักคนใหม่ๆได้รู้จักการเข้าร่วมสังคมแล้วก็ ผมเป็นคนที่แบบเคยชอบกินขนมชุบมาก แต่ไม่รู้ว่าทำยังไงก็ทีนี้ก็ได้มารู้ว่าอ๋อมาทำยังไงเผื่อแบบเขาก็ให้ความรู้เยอะดีแล้วพิธีกรก็ กับไวยากรณ์แล้วก็เขาให้ความรู้เยอะมาก ก็รู้สึกดีครับเป็นกันเองดี
แล้วคำว่า
พอมาเข้าครอบครัวกับโครงการครอบครัวหรรษาก็ได้รู้ว่ามันเป็นยังไงได้สัมผัสกับครอบครัวมากขึ้นเพราะว่าบางทีแบบไปเรียนก็ ช่วงนี้มันมีแต่การแข่งขันก็แบบไม่ค่อยได้อยู่ครอบครัวมากขึ้นบางคนก็เล่นแต่คอมก็ไม่ค่อยได้อยู่ครอบครัวเลยตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าผมจะสานต่ออะไรหรือช่วยอะไรใครได้แต่ว่าผมจะลองพยายามเอากลับไปคิดว่าผมจะสานต่อวัฒนธรรมไทยได้อย่างไร เพราะว่าตอนม.2 ผมเคยเล่นโขนมาก่อนผมเคยเล่นเป็นลิงสุครีม ก็ผมชอบก็อยากให้เรามาเข้าร่วมด้วยกันเพราะว่า คนที่ให้ความรู้แล้วก็ ทางที่เราไปแล้วก็มีอาหารที่พร้อมเพรียง มีความสุขดีแล้วก็ได้เข้าร่วมครอบครัวเยอะแล้วก็รู้จักเพื่อนใหม่ๆในที่แบบมาเดินทางด้วยกันโดยที่มีเกมเล่น แบบใครแพ้ก็ต้องมาเต้นไก่ครับสนุกดีครับ
ก็คิดว่าน่าสนุกดีมีกิจกรรมเยอะครับ
แนะนำตัวก่อน แล้วมากับใครในคราวนี้
มากับพี่น้องแล้วก็แม่ครับ ก็ได้ฝึกทำหมวก แล้วก็ได้เห็นกีฬาพื้นบ้านเพลงอีแซวต่างๆ แล้วก็ประทับใจ การแสดงเพลงอีแซว
ครับ
ก็ก่อนอื่นคือรู้สึกภูมิใจมากๆอะค่ะที่ได้รับเกียรติจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเพราะว่าทราบว่า คนก็สนใจกันมากอะเพราะเป็นช่วงภาคฤดูร้อนภูมิใจมากๆแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง ที่เราจะได้สืบสานแล้วก็ชวน พาครอบครัวมาด้วยแล้วก็แนะนำเด็กนักเรียนด้วยแล้วก็คาดหวังว่า ให้เขาเป็นไปตามวัตถุประสงค์ค่ะคนที่มาทุกคนน่ะ ให้อย่างน้อยเนี่ยให้รักความเป็นไทยเพราะเราเป็นคนไทยอะค่ะอยากให้รักความเป็นไทย เพราะนั่นคือเป้าหมายของกรมส่งเสริมเพื่อที่เพราะชื่อก็บอกในความคิดของตัวดิฉันนะคะว่าชื่อกรมส่งเสริมวัฒนธรรมค่ะก็อยากให้ทุกคน รู้สึก รักความเป็นไทยเยอะค่ะเยอะค่ะแนวคิดตั้งแต่แรกที่บ้านดินอะไรก็ เป็นแนวคิดเหมือนบางอย่างเนี่ยตรงกับเราทุกๆกิจกรรมเลยนะคะตรงกับแนวคิดเราแล้วบางอย่างเติมเต็ม บางอย่างทำให้เราเกิดรู้สึกว่านี่เราจะเอาตรงเนี้ยกิจกรรมแบบนี้ค่ะไปเผยแพร่ที่โรงเรียน เพราะว่าที่โรงเรียนเนี่ยก็ทำโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูและสืบสานวัฒนธรรมไทยมา2 ปีแล้ว แล้วก็พยายามให้เด็กรุ่นใหม่เขาไม่รู้หรอกว่าอะไรคือวัฒนธรรมไทยอ๋ออันนี้ก็เป็นด้วยเหรอเป็นด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะขนาดเรื่องง่ายๆแบบไหว้กันมารยาทไทยก็เป็นวัฒนธรรมไทย แล้วตรงเนี้ยหลาย ๆ อย่างที่ว่าอย่างวันเนี้ยมาบ้านควายไทยค่ะ คืออย่างน้อยเนี่ย นั่นคือรากเหง้านะคะไม่ได้ คำหยาบนะคะรากเหง้าเนี่ยเป็นของวิถีไทยเลยค่ะ แค่ไถไปรอบเดียวอะเหนื่อยมากแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาไถกว่าจะได้กี่ไร่ล่ะคะ แล้วกว่าจะเป็นข้าวมาให้พวกเรา รับประทานกันนะคะมันได้อะไรเยอะๆค่ะ อยากให้เขาได้แบบจิตวิญญาณของความเป็นไทยประทับใจมากที่สุด น่าจะประทับใจหมดค่ะ เพราะส่วนหนึ่งทุกอย่างเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทยทั้งนั้นเลย ทุกอย่างมีเอกลักษณ์ของเขา มันมีคือแต่ละอย่างมีเอกลักษณ์อะค่ะ แล้วทุกอย่างเป็นวิถีไทย เป็นสิ่งที่ควรสืบสาน อนุรักษ์โจทย์ค่ะ เพราะว่า ครอบครัวเดี๋ยวนี้เอาง่ายๆเลยนะคะ สมมุติทานข้าวด้วยกันเนี่ย บางทีแม่ทำกับข้าวไว้บนโต๊ะแล้ว ปกติสมัยโบราณเนี่ยจะต้องทานข้าวด้วยกันมา ร่วมวงกันใช่ไหมคะเอาลูกไปตักไอ้นู่นมาคือลูกต้องช่วยพ่อแม่แล้ว อย่างน้อยก็บริการพ่อแม่แล้วล่ะ แต่นี่เอาแม่ทำข้าวไว้แล้วก็ใครใครทานตอนไหนก็ไปตักราดๆไปนั่งโทรทัศน์หน้าห้องเกม นี่คือวิถีชีวิตเด็กสมัยนี้จริงๆนะคะ แต่มาที่เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมันมีกิจกรรมหลายๆอย่างที่ว่าวิครอบครัวได้อย่างน้อยสัมพันธภาพในครอบครัว ดีมากๆค่ะ แม้กระทั่งได้คุยกันกับที่ครอบครัวที่มาที่นั่งรถใกล้ๆกันเขาบอกดีมากเลยค่ะเขามากันแบบสามแม่ลูกอะไรเงี้ยได้สัมพันธภาพในครอบครัว ลูกช่วยแม่แม่ช่วยลูกก็สนุกสนานกัน แล้วก็ ดีอะค่ะแล้วได้เพื่อนครอบครัวอื่น ๆ ที่ได้คุยด้วยกันด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ดีมากเลยค่ะ
ก็น่าจะสนุกเพราะว่ามาหลายครอบครัวแล้วก็ได้เพื่อนใหม่
บ้างครับ
มากับ เพื่อนแล้วก็ ความ ได้ความสนุกสนาน ได้ ทำขนมไทย และได้รู้จักเพื่อนใหม่เพิ่มขึ้นเป็นขี่ควาย
มาเราเคยขี่ควายมาก่อนไหม
ไม่เคย
ครับแล้วรู้สึกยังไงบ้างที่มาร่วมกิจกรรมทั้ง4วันแล้วนะ3-4 วันเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึก ดีใจครับ ที่ได้มา ร่วมกิจกรรมกับคนอื่น ที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน อยากครับ
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่า มีความสนุกสนาน และได้ทำกิจกรรมร่วมกันหลายๆคนครับได้ทำขนม อย่างเช่นทองเอกและลูกชุบครับ และได้มาดำนา ขี่ควาย
ในครั้งนี้ครับ
ก็ก่อนอื่นเลยก็คุณแม่ชักชวนมาครับก็บอกว่า เป็นสืบสานวัฒนธรรมไทยอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากจะลองเข้ามาก็อยาก เห็นก็แม่ก็บอกว่ามันมี ขี่ควายนะมีอะไรอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแบบเกี่ยวกับความเป็นไทยอะไรอย่างเงี้ยหุ่นกระบอกหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ เรา อยากลองมาดูลองมาสัมผัสด้วยตัวเองอะไรทุกอย่างนะครับที่ผมตัวผมได้สัมผัสมาครับแต่ว่า ผมชอบอยู่อย่างหนึ่งครับ ผมชอบไอ้ฐานที่ เพ้นเสื้อแล้วผมคิดว่าผม กะว่าจะลองไปทำดูทำแล้วลองขายเล่นๆแบบเพ้นด้วยตัวเองแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วลองทำเป็นธุรกิจลองไปขายดูอะไรอย่างเงี้ย ผมชอบเพลงอะไรนะ เพลงอีแซวแล้วก็เพลงฉ่อยใช่ไหมฮะครับผมอยากฝึกร้องฮะผมอยาก ศึกษาดูครับ อยากให้มีต่อไปทุกๆปีเลยครับเพราะว่า เด็กสมัยนี้ก็ไม่ค่อยรู้จักแล้วฮะไม่ขี่ม้าก้านกล้วยอย่างนี้เด็กสมัยนี้ก็ ไม่ค่อยแทบจะไม่ค่อยรู้จักเลยครับก็อยากจะให้แบบ สืบสานและให้เด็กรุ่นใหม่ๆได้รู้จักกับวัฒนธรรมไทยก็ ครอบครัวก็ คือผมก็อยู่กับแม่ผมก็เป็นคนที่สนิทกับพ่อแม่อยู่แล้วครับก็ พ่อแม่พี่ป้าน้าอาอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วคำว่าครอบครัวสำหรับผมมัน คือครอบครัวแม่เนี่ยพ่อแม่พี่น้องเนี่ยก็คือครอบครัวอยู่แล้ว แต่ครอบครัวสำหรับผมมีอีกอย่างหนึ่งคือว่า เพื่อนพี่น้องคนที่เรามาได้รู้จักกัน แล้วได้สนิทได้คุยกันก็ถือว่าเป็นครอบครัวผมเหมือนกันครับ
ที่ตรงนี้คือที่ของเธอกับฉัน อยู่ด้วยกันและต้องมีฉันกับเธอ ที่แห่งนี้จะมีรักให้กันเสมอ และมันคงน่าอยู่กว่าที่ใด ที่ตรงนี้จะไม่มีคำว่าเหงา ความแตกร้าวจะไม่มีตลอดไป ที่ที่เราจะเรียกว่าบ้านเราได้ เพราะมันเต็มไปด้วยความรักของเรา ไม่ว่าห้องไหนไหนไม่ว่ามุมใดใด ทุกอนูมีความห่วงใย เสมอ อาจไม่กว้างใหญ่ เล็กๆไม่ต้องเลิศเลอขอมีเพียงแค่เธอเท่านั้นพอ ที่ตรงนี้จะต้องมีเธอกับฉัน อยู่ด้วยกันจะไม่แยกกันไปไหน หากขาดเธอจะเป็นบ้านได้อย่างไร เพราะเรามีอยู่กันแค่นี้เอง